กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมนายมัสมาร์กใน Channel Entertain Zone วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวสารที่ Capcom ได้ปล่อยออกมาใหม่ พร้อมกับตัวอย่างของ Resident Evil Infinite Darkness ซีรีส์ฉลองครบรอบ 25 ปีของ Resident Evil ที่จะเป็น Exclusive ของ Netflix ซึ่งจะฉายในวันที่ 8 กรกฎาคมปี 2021 นี้นะครับถ้างั้นก็เราไปเข้าเนื้อหากันเลยครับ เมื่อเราดูจากโปสเตอร์ที่ถูกปล่อยออกมาแรกๆ แน่นอนว่าตัวละครที่จะมารับบทนำในภาคนี้ก็คือลีออนกับแคลร์ครับ หากเราไม่นับภาค 2 รีเมคที่เป็นการหยิบภาค 2 มาทำใหม่ นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ลีออนจะได้กลับมารับบทนำร่วมกับแคลร์ตั้งแต่ภาค Degeneration ในปี 2008 แล้วนั่นเองครับ งานนี้ใครที่ลงเรือคู่ลีออนกับแคลร์ก็คงอยากจะติดตามภาค Infinite Darkness น่าดูเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้เราก็ได้เห็นตัวละครอีกจำนวนหนึ่งปรากฏตัวออกมานะครับ โดยตัวละครตัวแรกที่เราได้เห็นก็คือชายที่ชื่อเจสันนะครับ ข้อมูลของเขาได้บอกไว้ว่าเจสันเป็นหัวหน้าหน่วยรบพิเศษของอเมริกาที่มีชื่อว่า Mad Dogs ซึ่ง 6 ปีก่อนเกิดเหตุการณ์ในซีรีส์ภาคนี้ เขาได้ช่วยหน่วยรบของเขาจากสงครามกลางเมืองในพีนัมสตานทำให้เขาได้สมญานามว่าฮีโร่แห่งพีนัมสตานนั่นเองครับ ซึ่งในตัวอย่างที่ Capcom ปล่อยออกมาล่าสุดนั้น เราจะเห็นได้ว่าเขามี flashback ถึงเหตุการณ์ในสงครามครั้งนั้นด้วยครับ และตัวละครที่น่าสนใจอีกตัวก็คือเฉินเมย์ตัวละครสาวสวยซึ่งมีบทบาทเป็นตัวแทนของรัฐบาลกลางที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ เธอได้ออกเดินทางไปเซี่ยงไฮ้กับลีออนและเจสันเพื่อสืบค้นหาสาเหตุว่าทำไมทำเนียบขาวถึงโดนแฮ็กระบบได้นั่นเองครับ ดูเหมือนว่า Capcom เนี่ยจะไม่อยากให้เรือลีออนกับแคลร์ราบรื่นจนเกินไปนะครับเนี่ย ตัวละครตัวต่อไปนี้มีชื่อว่าแพทริกนะครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่หน้าใหม่ในหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐอเมริกา เขาเป็นคนที่นับถือเจสันเป็นฮีโร่เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันนั้น เขาไม่ชอบหน้าลีออน และคิดว่าลีออนเป็นคนที่พึ่งแต่โชคเพียงอย่างเดียวครับ แต่จากตัวอย่างที่ผ่านๆมา เราจะเห็นได้ว่าลีออนได้ช่วยเขาจากการโจมตีของซอมบี้ครับ ซึ่งเราก็ต้องไปรอดูกันว่าในซีรีส์นี้จะมีฉากเหม็นหน้ากันระหว่างสองคนนี้เยอะหรือเปล่านั่นเองครับ ตัวละครตัวต่อไปคือประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา คุณแกรแฮมนั่นเองครับ เขาเป็นคนที่ส่งลีออนไปยุโรปเพื่อช่วยแอชลีย์ลูกสาวของเขาในเหตุการณ์ตอนภาค 4 ซึ่งถูกลักพาตัวไปโดยกลุ่มลัทธิ Los Illuminados ครับ และในตัวอย่างเราจะเห็นฉากที่หน่วยคุ้มกันกับลีออนกำลังพยายามพาเขาหนีออกจากซอมบี้ในทำเนียบนั่นเองครับ และเพราะตัวละครตัวนี้ยังทำให้ผู้คนคิดไปอีกว่าแอชลีย์อาจจะโผล่มาในภาคนี้ด้วยก็ได้ครับ แต่ยังไงก็ต้องไปรอลุ้นคำตอบในวันที่ 8 พร้อมกันอีกทีนะ ตัวละครตัวต่อไปนี้คือวิลสัน นักการเมืองที่เคยเป็นอดีตทหาร มาสู่การเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ เขามีความมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่มีความยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากเลยทีเดียวครับ และตัวละครที่ผมจะมาพูดถึงเป็นตัวสุดท้าย ก็คือไรอัน ชายคนนี้เป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีแกรแฮม และในข้อมูลได้บอกไว้ว่า บ่อยครั้งความเห็นของเขาส่วนมากนั้นจะขัดแย้งกับของวิลสันอย่างสุดๆครับ ซึ่งในตัวอย่างใหม่ที่โชว์มานั้นก็เหมือนว่าเขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วย หรือเขาอาจจะเพิ่งขัดใจกับคำพูดของวิลสันมาเลยอยู่ในช่วงหงุดหงิดเลยปฏิเสธการให้ข้อมูลกับแคลร์นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่ทาง Capcom ได้ปล่อยออกมาพร้อมกับตัวอย่างใหม่นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวอย่างใหม่และแหล่งข้อมูลให้ไปอ่านได้เพิ่มเติมใต้ description นี้ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ หากถูกใจวิดีโอก็สามารถช่วยกดไลค์ Subscribe หรือช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Master Mark ใน Channel Entertain Zone ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ